ถ่ายนะคะ อยากอัปเดตให้แม่ๆได้เห็นช้างผู้น่าสงสารที่ยืนนะคะ เต็มที่น้องจะยืนได้ขนาดนี้พอได้อึได้ถ่ายนะคะ ไม่สงสารน้องมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ ช้างของท่านหลายเชือกกันเหลือเกินนะคะ มีทั้งหมดณตอนนี้นะคะ ที่รู้ๆนะคะ ที่เสียชีวิตก็4เนาะ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ที่18เชือกนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะมีน้องนะคะ น้องแพรช้างผู้น่าสงสารนะคะ อยู่ด้วยนะคะ ดูนะคะ ดูสภาพน้องแพรนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนจะเมตตาน้องนะคะ ก็ด้วยความยินดีนะคะแม่แขก็อยากจะให้แม่ๆสนับสนุนนะคะ คะแนนเพื่อที่จะซื้อกล้วยให้น้องนะคะ ได้ทานมั่งวันละ5หวี6หวีก็ยังดีนะคะพ่อแม่แม่ค่ะ ดูคราบน้ำตานะคะ คราบน้ำตาของน้องนะคะไหลรินนะคะ คงจะทรมานเนาะคนเราก็เหมือนคนพิการนะคะ ที่ไปไหนไม่ได้ แม่แขก็มาอัปเดตให้แม่ๆได้เห็นนะคะ สภาพของน้องแพรนะคะ จริงๆนะคะ ท่านก็ไม่อยากให้เราเอารูปมา แต่ก็อยากให้แม่ๆได้เห็น อยากให้แม่ๆเมตตาน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะคะ สั่งมาให้น้องได้เลยนะคะแม่แขยินดีเป็นสะพานเอากล้วยมาให้น้องได้กิน ถึงจะไม่ได้กินเยอะนะคะ วันละ5-6หวีก็ยังดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ สาธุบุญขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ หากท่านจะเมตตานะคะ ช้างเชือกนี้นะคะแม่แขขอฝากด้วยนะคะ น้องแพรช้างพิการผู้น่าสงสารนะคะ ฝากให้แม่ๆด้วยนะคะ นี่ก็จะมีกันหลายเชือกมีก็คุณยายนะคะ เป็นช้างแก่อีกเชือกหนึ่งของท่านเหมือนกันนะคะ อยากจะให้แม่ๆนะคะ แค่มาช่วยบำรุง แค่มาช่วยให้น้องได้กิน เพื่อที่จะได้ต่ออายุเนาะปกตินะคะเขาก็ไม่ได้ให้อดหรอกนะคะ นี่เขาก็มีหญ้ามีอ้อยเนาะมีหญ้ามีกล้วยมีอ้อยก็มีสับปะรดนะคะ ที่เขาเอาให้ช้างกินนะคะ แต่เราก็อยากให้น้องนะคะ ได้กินกล้วยหวานๆมั่งเนาะวันละ5-6หวีก็ยังดีนะคะ นี่ก็แม่แขฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ แม่แขยินดีเป็นสะพานบุญที่จะเอากล้วยมาป้อนให้น้องนะคะ ดูนะคะ เป็นช้างพิการที่น่าสงสารนะคะเขาท่านรองท่านก็ไม่ได้ให้ช้างท่านอดหรอกนะคะ ท่านก็จะสั่งเป็นพวกนี้นะคะ เป็นสับปะรดแล้วก็เป็นอ้อยมาให้ช้างเนาะแต่ในสถานะเรานะคะ คนเลี้ยงช้างนะคะ ก็อยากให้น้องได้กินของหวานมั่งนะคะ ของหวานที่เราอยากให้แม่ๆเข้ามาบำรุงนะคะ ก็คือกล้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยวันละหวีสองหวีก็ได้นะคะ หรือช่วงที่แม่ควานขายผลไม้แม่ๆท่านไหนจะเมตตานะคะ ก็ไปคอมเมนต์นะคะ ไปแจ้งความจำนงได้เลยนะคะ ว่าจะให้น้องแพร1หวีหรือ2หวีนะคะแม่ควานก็จะเก็บเอามาให้น้องนะคะ อยากให้แม่ๆนะคะ ช้างชรานะคะ ช้างชราช้างพิการเชือกนี้ด้วยนะคะ สักเล็กสักน้อยก็ยังดีนะคะคุณพ่อคุณแม่คะสักเล็กสักน้อยนะคะ น้ำจิตน้ำใจนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่รักช้างเมตตาช้างนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะไปเร็วนะคะ เขาก็อยากมีชีวิตอยู่นะคะ ถึงจะเดินไม่ได้นะคะ เราก็ฝากนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ เข้ามาเอ็นดู เข้ามาเมตตาน้องแพรช้างเชือกนี้อีกสักเชือกนะคะ ถึงจะไม่ได้ทุกวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ มีกล้วยมาให้น้องนะคะ สัก5-6หวีก็ยังดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะบำรุงน้องนะคะ น้องก็จะกินนะคะ อาหารนะคะ ที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ก็คือนี่นะคะ จะเป็นสับปะรดจะเป็นสับปะรดแล้วก็จะเป็นน้องทำอะไรใครไม่เป็นหรอกนะคะ นี่เลยนะคะ ให้โยนให้กินก็คือได้กินนะคะ น่าเวทนาจริงๆนะคะ สภาพคนพิการนะคะ ถ้าว่าเป็นคนเราก็คือไปไหนไม่ได้นะคะ แล้วเป็นช้างที่ตัวใหญ่จากช้างที่อ้วนๆใหญ่ๆสูงๆเขาก็เคยมีลูกให้นะคะ ไม่คิดว่าน้องจะมาพิการนะคะ แม่ควานก็มาอัปเดตให้แม่ๆได้เห็นนะคะ ฝากเมตตาด้วยนะคะทุกท่านค่ะฝากอบอุ้มนะคะ น้องเพลนะคะ ช้างพิการ เชือกนี้ด้วยนะคะ แม่แขยินดีเป็นสะพานบุญนะคะ ให้แม่ๆนะคะ ได้ทำบุญกับน้องนะคะ สักเล็กสักน้อยก็ยังดีนะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ มีกล้วยมาให้สัก4-5หวีก็ยังดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะไม่ได้ต้องการให้น้องได้กินทุกวันนะคะ เพราะว่าน้องก็มีหญ้านะคะ มีสับปะรดนะคะ ที่ท่านรองกับพ่อควานเขาลงไว้ให้นะคะ เขาไม่ได้ให้อดนะคะ ในความเป็นจริง แต่แค่เราอยากจะให้แม่ๆเข้ามาช่วยบำรุงกล้วยน้องแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ให้เขาไม่ได้ให้ช้างเขาอดหรอกนะคะ พูดถึงอะเนาะ แต่เราก็อยากให้แม่ๆเข้ามาบำรุงเป็นกล้วยนะคะ เพื่อน้องจะได้กินหวานๆมั่งเนาะน้องก็ได้กินแค่หญ้านะคะ แค่หญ้าแค่สับปะรดนะคะ ก็อ้อยนะคะ ได้ของหวานนะคะ อาทิตย์หนึ่งสักครั้งสองครั้งก็ยังดีนะคะ ดูนะคะ น่าสงสารมากๆเลยนะคะแม่แขก็ไม่เคยได้เข้ามาถ้าไม่เหตุเกิดที่ว่านะคะ แม่น้องอรินเสียชีวิตนะคะ ก็ไม่ได้รู้จักช้างเชือกนี้นะคะฝากแม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ